พาท่านผู้ชมมาได้รู้จักกับความคืบหน้ากับศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนตำบลวังชมภูอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจากหลังจากช่วงนั้นสถานการณ์โควิดได้ห่างหายไปพอสมควรครับ เลยครับวันนี้มีกิจกรรมอะไรจะเผยแพร่พี่น้องได้ชมด้วยครับผมกิจกรรมของศูนย์ไกล่เกลี่ยของวังชมภูครับ
ครับสวัสดีครับผม ก็วันนี้ขออนุญาตท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ นำประสบการณ์เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และการ มาแจ้งความร้องทุกข์พร้อมกันกับมาขอปรึกษาหรือ ซึ่งทางศูนย์เราเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็จะทำหน้าที่ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับ คดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญา ทั้ง เกี่ยวกับการเกลี่ยระงับข้อพิพาทนะครับ ในช่วงที่ผ่านมามันก็มีคดีเกี่ยวกับไกล่เกลี่ยเรื่อง เกี่ยวกับที่ดิน ส่วนใหญ่ที่ดินถ้าซื้อขายเป็นปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหากัน แต่จะมีปัญหาก็คือพี่น้อง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยกตัวอย่างง่ายว่า พี่น้อง พ่อแม่เดียวกัน ตอนที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วหลายปีผ่านไป ปรากฏว่า มีการบุกล้ำที่ดินกัน สมัยแต่ก่อนการแบ่งที่ดิน ก็จะไม่มีหลักฐานอะไรมีแค่ชี้เขตแดน ว่าจากนี้เป็นถึงนี้ เป็นของคนนั้นนะเป็นของคนนี้นะครับ จะไม่มีทำบันทึกหลักฐาน และก็หลักใหญ่ๆเหมือนกับสมัยปัจจุบัน พอผ่านไป23ปีก็เลยมีปัญหามาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งเรื่องนี้เราก็รับเป็นคดีไกล่เกลี่ยปรากฏว่า ทั้งสองฝ่ายก็ยินยอม คือเรียกกันว่า ยอมงอแต่ไม่หัก มันก็คือพบกันครึ่งทาง สงสัยว่าเขตแดนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้างั้น คุณพอใจไหมไม่พอใจ ที่ตรงนี้ เดิมทีมันอยู่ตรงนี้หลักอยู่ตรงนี้ หรืออีกฝ่ายหนึ่งพอใจไหม ก็ไม่พอใจ เราก็บอกเอาอย่างนี้ได้ไหมครับเราเป็นพี่น้องกันนะ เป็นพ่อแม่เดียวกัน ทำไมเราจะต้องทำให้เรื่องต่างๆยืดยาว ถ้ายืดยาวชาวบ้านเขาก็จะมองเราว่า พี่น้องอะไรกันทะเลาะกันจะฆ่าจะแกล้งกัน ดังนั้นอยู่ให้กันได้ไหม คนนี้ก็ขยับออกไปได้ไหมสักนิดนึง คนนี้ก็ขยับขึ้นมาหนึ่งได้ไหม เราก็ใช้เทคนิคการไกล่เกลี่ยหลายอย่าง โน้มน้าวเห็นถึงประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยว่า ถ้าเราตกลงกัน เราก็จะเป็นพี่น้องกันตลอดไป ชั่วลูกชั่วหลาน นี่ถ้าเราขัดแย้งกันแบบนี้ นอกจากจะไม่ลงเอยกันแล้วมันกระทบไปถึงลูกหลาน ลูกหลานก็มองหน้ากันไม่ได้ผิดกัน
ครับ
สุดท้ายก็คือจบนั่นก็คือ ทำหลักใหม่และก็วัดใหม่พร้อมกันกับบันทึก ให้ชัดเจน เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แก่คุณพ่อคุณแม่ที่ ยังมีชีวิตอยู่ว่าการที่ท่านจะแบ่งที่ดินให้ลูกหลานนั้น ขอความให้มันชัดเจนเช่น วัดให้ชัดเลยว่า คนนี้จะได้กี่ตารางวาตารางเมตรยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ให้มีหลักเขตแดนชัดเจนบันทึก ถ่ายรูปไว้ด้วย ให้มีสักขีพยานอาจจะเป็นใครก็ได้ แล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ที่บันทึกไว้ก็ให้เก็บรูปถ่ายก็เช่นกัน รักษาไว้ดีๆเพราะต่อไปข้างหน้าที่ดินมันแพงขึ้น อาจจะมีปัญหาการทะเลาะ เห็นผลประโยชน์มากกว่าความเป็นพี่น้องก็ได้
ครับ
ครับอันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็ใกล้เคียงกัน คือเรื่องที่ดิน เรื่องที่ดินก็เหมือนกัน พี่ก็ซื้อที่ดินไว้ น้องก็ซื้อที่ดินไว้และเป็นที่ดินติดกันอันนี้คือซื้อนะครับ
ครับ
คือซื้อ ทั้งสองฝ่าย แต่ทีนี้ทั้งคู่ก็จะมีครอบครัว ฝ่ายผู้หญิง ก็จะมีแฟน ฝ่ายนี้ก็มีแฟนเช่นกันเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย
ครับ
ปัญหาตามมาครับ เรียกว่าแฟนผู้ชายหรือเขยนี่นะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าเขตแดนมันคือตรงไหน
ครับ
เห็นว่าเอ๊ะตรงนี้มันแคบไป รถเราวิ่งเข้าไปไม่ได้รถ10 ล้อเราเข้าไปไม่ได้ ขยับดีกว่าเขาขยับป้ายเลยแล้วก็เอารถมาเกตทำใหม่
ฮะ
ซึ่งมาปรึกษาทางเราเราก็บอกว่า จริงๆแล้วนะมารยาทที่ดี แม้จะเป็นพี่น้องกันก็ตาม เวลาวัดที่มันต้องเอาทั้งสองฝ่ายไป
ครับ
ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ รถผมนี่เข้าไล่ผมไม่ได้เพราะว่ารถผมเป็นรถใหญ่ ขอพี่ได้ไหม สัก ด้านหนึ่งด้านละศอกสองศอก ถ้าพี่ไม่ให้ผมซื้อได้ไหมอย่างนี้จะดีกว่า
ครับ
นี่เป็นอย่างนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เช่นกันก็คือยุติกัน เป็นการเข้าใจกันบอกว่า รุ่นลูกรุ่นหลานเขาไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรเป็นอะไร เพราะเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องที่ดินที่ดอนแต่เขาจะไปหาทำงานต่างจังหวัด ผู้ที่ควรเอาใจใส่เรื่องที่ดินก็คือ คุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ที่อยู่กับบ้านกับช่องว่าที่ดินตัวเองนี้มีหลักเขตยังไง ถ้าสงสัยก็เชิญพี่น้อง มาวัดกันใหม่ได้ทุกคนวัดได้หมด เอาสักขีพยานมาหลายๆคน ซึ่งตามบ้านในชนบทก็อาจจะเอาผู้ใหญ่บ้านเอาอบต.เอากำนันก็แล้วแต่ท่านเอาใครมาก็ได้
ครับ
คือเอาพยานนะครับไม่สำคัญเอาใครก็ได้ขอเพียงให้ บันทึกชัดเจน มีหลักฐาน เป็นบันทึกเอกสาร มีลายเซ็น ผู้ที่มาร่วม ในการวัดที่ เป็นพยานยืนยันแล้วก็ ผู้ยินยอมผู้รับให้คำยินยอม ผู้เห็นพร้อมหรือผู้ไม่เห็น
ครับ
ด้วยครับแบบนี้ก็ง่ายๆอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับที่ดินเช่นกันนะครับ
เลยครับเลยครับขออนุญาตนิดนึงครับ ขอถามกรณีเคสตอนเนี้ยตกลงจบกันยังไงฮะตอนนี้ในเคสนี้เมื่อกี้ฮะ
ตกลงก็คือเคสที่สองคือ วัดใหม่ครับวัดใหม่แล้วก็
บัตรใหม่
เมื่อวัดแล้วปรากฏรถยังเข้าไม่ได้อยู่ขอซื้อเลยครับ
อ๋อครับผมครับ
ซื้อเอาเลยอันนี้
ครับ
เรื่องที่สองคือซื้อที่เอาเลยให้จบๆกันไป
ครับ
จะขอฟรีมันก็ไกลๆอยู่เพราะฉะนั้น
ใช่ครับครับ
พี่น้องกันซื้อนะ
ครับ
เรื่องที่สามก็เกี่ยวกับเรื่องที่ดินเหมือนกันก็คือเกี่ยวกับ เรื่องแปลงใกล้เคียง
ครับ
บางคนนะครับ เมื่อมีที่แล้วก็ไม่ ทำ เกษตรกรรมอันนี้หมายถึงชนบทอย่างบ้านผมนะครับ
ครับผม
ไม่ทำเกษตรคือไม่ทำอ้อยไม่ปลูกมันสำปะหลังไม่ทำอะไร แต่จะปล่อยที่ทิ้งรกร้างว่างเปล่า
ครับ
ตัวเองครอบครัวก็ไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ นานๆทีก็กลับมาเยี่ยมบ้าน ทีนี้คนที่มีที่ใกล้เคียง ก็จะบุกรุกเอาทีละนิดทีละหน่อยทีละวาสองวา
ครับ
คืบสองคืบไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ย้ายหลักใหม่ย้ายหลักใหม่ พอหลายปีผ่านมา เจ้าของที่ดิน ตัวจริงที่อยู่เคียงข้างข้างเคียงเข้ามา แล้วครับ เข้ามาเอ้า หลักฉันหายไปไหนที่ดินฉันบอกว่าอยู่ตรงนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ วัดใหม่ ตกลงวัดใหม่ พอวัดแล้วเอาหายไปจริงๆวัดยังไงก็หาย เขาก็มาปรึกษาที่เราก็บอกว่าการวัดที่นะถ้าจะให้ดีที่สุด ต้องเชิญทุกฝ่ายมา แล้วเอาหลักใหญ่เลยครับ คุณอาจจะใช้ สมมุติว่าด้านทิศนี้ มันยาวประมาณสัก30 วาเนี่ยคุณอาจจะใช้3-4 หลักก็ได้
ครับ
นะครับเอา3-4 หลักเลยวัด แล้วก็เอาหลักใหญ่ๆมาหรือไม่งั้นอาจจะลงทุนหน่อย ก็คือใช้ บ้านของผมเรียกกันว่า อะไรนะที่ลวดหนามครับ
ครับครับ
ล้อมรอบ หรือใช้ไม้ตีไม้ไผ่ล้อมรอบไปเลยครับมันจะได้สบายใจ
ครับ
แล้วก็ให้ทุกฝ่ายมาเซ็นด้วย ที่ข้างเคียงต้องมาเซ็นว่าทิศตะวันออกจุดนี้อย่างนี้ถึงวางตรงนี้วางเซ็นด้วยใช่ไหมใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเอา เซ็นทุกด้าน อย่างนี้มันจะแก้ปัญหาได้ คือผู้ที่จะบุกรุกก็ไม่กล้าบุก ถ้าจะรุกล้ำเอาไปเขามาแล้วก็เอาเอกสารมาวัดเอาเอกสารมาดูตรงนี้แหละ ก็จะมีปัญหาคือหน้าแตกว่างั้นนะ อันนี้คือวิธีแก้ ก็มันเหมือนกันกับทั้งสอง กรณีที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือเอาคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของไร่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของไร่ที่ข้างเคียง เอามาร่วมกันวัดแล้วก็ให้เซ็นร่วมกัน นี่คือเรื่องที่ดินนะครับ จริงๆก็มีหลายเรื่องแต่ที่เรื่อง ค่อนข้างจะมีปัญหาระยะนี้ก็คือเรื่องที่ดิน
ครับ
เพราะว่าที่ดินในปัจจุบัน ทุกท่านก็คงทราบแล้วว่ามันแพงขึ้นนะครับ เขาบอกว่าซื้อรถซื้อเมื่อไรก็ได้ ลดราคาลดลงเรื่อยๆซื้อรถวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ซื้อได้เลือกเอาตามใจชอบ แต่ที่ดินไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าขายแล้วหรือซื้อแล้ว
อยู่ที่สวน
แปลงอื่นไม่มีโอกาสได้
รู้ว่าไปเปิดฟังนู้น
สมมติคุณขายที่ดินแปลงให้คนอื่น โอกาสที่คุณจะได้
บัวอยู่ที่สวนไม่ได้อยู่สวนอยู่ที่บ้าน
ไปซื้อแปลง ยากพอสมควรเพราะว่าที่แปลงอื่นคนอื่นไม่ขาย นอกจากไม่ขายแล้วอาจจะแพงขึ้น ผมก็เลยบอกว่า เมื่อมีที่ดินแล้วต้องวัดให้ชัดเจน จะขายไม่ขายก็เป็นสิทธิ์ ส่วนบุคคล แต่ทางเราเองศูนย์ไกล่เกลี่ยก็พยายามให้ข้อคิดอยู่เสมอว่า ที่ดินเป็นของหายาก ขายวันนี้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ ซื้ออีก และที่แปลงสวยๆแบบนี้
ครับ
ติดถนนแบบนี้โอกาสที่เราจะได้ติดถนนแบบนี้ในราคาแบบนี้ ยาก ยิ่งที่ทำเลดีๆหายากเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ท่านขายอย่างอื่นเถอะครับ แต่ขอความกรุณาอย่าขายที่ดินเลย ที่ดินแพงขึ้นนะครับ อย่างอื่นมันมีลงแต่ที่ดินไม่มีลงมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อย่างที่เขาบอกว่าบางแห่ง ว่ากันเป็นตารางฟุตเป็นแสนๆ บ้านนอกถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ถึงขั้นนั้น แต่มันก็แพงขึ้นทุกปีทุกปีครับเพราะมันหายากขึ้นเรื่อยๆฝากข้อคิดกับพี่น้องที่กำลัง ชมรายการนี้นะครับว่า เป็นไปได้ไหมที่ เราจะหาเงินที่อื่นมาใช้อย่างอื่นแต่ อย่าขายที่นะครับ แม้แต่หน่วยงานของราชการเอง เช่นธนาคารธกส.ที่ สนับสนุนทำการเกษตร เขาก็ไม่ได้สนับสนุนการขายที่นะและเขาก็ไม่ยึดด้วย หากคุณไม่ส่งเงินให้เขา ถึงกำหนดแล้วไม่ส่งเขาก็จะปรับโครงสร้างใหม่ ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ไปเรื่อยๆ พอธกส.มองเห็นว่า ถ้าไปยึดที่ดินแล้วจะเอาอะไรทำกินนะครับ
ครับ
จะเอาที่ไหนไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นะครับ ก็เป็นว่าผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ พูดคุยกับพี่น้องอย่างเมื่อเช้านี้ก็ ที่นี่ก็มีงานศพผมก็ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องที่ดิน เมื่อวันก่อนมี 3-4 วันก่อนก็มีงานศพเช่นกัน ก็ได้คุยเรื่อง ที่ดินนำเรื่องที่ดิน มาพูดคุยกับพี่น้อง ผ่านทางเครื่องขยายเสียงนะครับ ตามงานว่า ขอให้พี่น้องรักษาที่ดินดี ที่ดินมันแพงยิ่งกว่าทองคำนะต่อไปนี้
ครับใช่
ทองคำยังมีขึ้นลง
ครับ
เก็บรักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานอย่าให้ คนที่มีเงินมากว้านซื้ออย่าให้เขาบอกว่า เรามีที่ดินต่อไปเรากลายเป็น ทาสที่ดิน คือเป็นลูกน้องแทนที่จะเป็นเจ้าของตัวเอง
ครับ
ที่กลายเป็นของคนอื่นเรากลับกลายเป็นลูกน้องคนอื่น ครับ ในช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องแต่เรื่องที่สำคัญ ก็คือเรื่องที่หนึ่งครับคุณตั้ม
ครับคุณเล็กครับจะถามคุณเล็กนิดนึงหลังจากมีพรบการไกล่เกลี่ยเริ่มใช้เมื่อ 19 พฤศจิกายน 2562 ที่ผ่านมา อย่างของศูนย์วังชมพูเองเนี่ย ใช้การไกล่เกลี่ยตามพรบนี้กี่เคสนะครับลุงครับ
ไม่ทำเลยครับ
เพราะว่าอะไรครับผม
เหตุผลที่ไม่ทำคือหนึ่ง คนที่มาไกล่เกลี่ยส่วนใหญ่
ครับ
ก็จะเป็นชาวบ้านธรรมดา
ครับผม
ซึ่งเขาไม่อยากให้เรื่องยืดยาว
อ๋อครับผม
ย้ำจบๆง่ายๆ
ครับ
และผมเองก็ไม่ ได้ต้องการเอากฎหมายมาขู่
ครับ
ถ้าหากเรา ไปตั้งผู้ไกล่เกลี่ย ตามเอกสารต่างๆที่เขามีเหมือนกันกับบีบบังคับให้เขาต้องปฏิบัติตาม
ครับ
และถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตามไปถึงศาลอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
ชุมชนก็จะกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
ผมก็เลยใช้ไกล่เกลี่ยแบบเก่าๆแบบเดิมๆคือ มีบันทึกธรรมดาของศูนย์ยุติธรรมศูนย์ระงับข้อพิพาททั่วไป
ครับ
นะครับที่มีแบบฟอร์มอยู่แล้วแต่ไม่ใช้ตามพรบไกล่เกลี่ย62ครับ
ครับผม
ซึ่งชาวบ้านก็ชอบเพราะว่า อย่างผมเคยถามว่าอ้าว จะตั้งผู้ไกล่เกลี่ยไหม ถ้าไกล่เกลี่ยแล้วไม่ปฏิบัติตาม ส่งให้ศาลบังคับแล้วโอ้ไม่เอาเขาบอกไม่เอา
อ๋อครับ
มันรุนแรงไป
ครับ
เรื่องไม่จะเป็นเงินหลายแสนเป็นล้านก็ตามแต่ไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นไม่อยากสร้างศัตรูนี่ชาวบ้านจะมีมุมมองแบบนี้นะ
ครับ
คืออารมณ์อร่วยกัน อารมณ์อร่วยกันแล้วปรีประนอมกันแบบพี่แบบน้อง บอกอันนั้นก็คือญาติอันนี้ก็คือญาติถ้าทำขั้นนั้นแหละจะเอาหน้าไปไว้ไหน
ครับ
สักวันหนึ่งเราก็ต้องอาศัยกันแหละกัน
ครับผม
ผมเลยไม่ได้ใช้กับคนตาม
ครับ ลุงเล็กครับจะถามลุงเล็กเป็นเคสกรณีศึกษาในกรณีที่มีข้อตกลงกันที่ชำระเงินแล้วมีหรือเปล่ามีสักเคสใดไหมครับที่นัดชำระแล้วไม่ชำระนะครับมีไหมฮะ
มีแต่ว่าเราเรียกมาเชิญมาไกล่เกลี่ยรอบสองซึ่งรอบสองเขาก็บอกเหตุผลว่าทำไม
ครับ
เขาถึงไม่มีเงินไปจ่าย
ครับ
ตามสัญญา
ครับ
เราก็มาทึกกันใหม่แล้วก็พูดว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเห็นใจอยู่นะ คุณคิดว่าคุณ จะขอลด ส่งเดือนแรกเท่าไหร่
ครับ
สมมติทีแรกก็บอกว่าเดือนละ 3,000 ตอนนี้เดือนละพันเถอะเอาก็ไม่เป็นไร
ครับ
จากนั้นเขาก็ส่งเดือนละพันเป็นปกติทั่วๆไป
อ๋อครับ
เช่นอยู่ในช่วงโควิดก็เหมือนกันนะครับ โควิดนี้ชาวบ้านส่วนหนึ่ง ที่เป็นหนี้ มะม่วง
ครับ
ขายมะม่วง มะม่วงก็ส่งออกนอกไม่ได้
ครับ
จากที่เดิมทีมะม่วงนอกฤดู ขายกิโล 70-80 อันนี้ขายโล 10-20
อ๋อครับ
เขาก็เห็นใจเขาว่า
ครับ
เขาทำไม่ได้ที่จะจ่ายเบอร์เก่าอีกเรื่องคือลอตเตอรี่ เหมือนกันครับแต่ก่อนขายลอตเตอรี่ดี
ครับ
เอาที่ผ่านมาเอาลอตเตอรี่ขายไม่ได้แล้วยิ่งช่วงนี้ก็บอกว่าโควิด ไปไม่ได้นะครับเรา ก็ต้องเห็นใจเขา เห็นใจอกเขาอกเรารู้เขารู้เรา แม้เป็นกลางก็จริงแต่เราก็รู้ว่า ชุมชนไม่ได้โกงเขาไม่ได้โกงกันเพียงแต่ว่า มันจำเป็นด้วยเหตุโควิด -19 นะครับ
ครับ
เราก็มาคุยกันใหม่บันทึกใหม่ว่าเอ้า ถ้างั้นจาก 3,000 เป็นเดือนละ 1,000 ไหวไหม ไม่ไหวขอเดือนละ500เถอะ ว่าไงไม่เป็นไรเอา500ก็ได้ พอมันดีขึ้นแล้วค่อยว่ากันอีก พวกผมแก้ไขแบบนี้ก็ดีนะครับเขา
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอย่างนั้นคนที่เคยบอกว่า จะส่งเดือนละ 3,000 ก็ส่งเดือนละ500บ้างเดือนละ 1,000 บ้างเป็นปกติ
ครับ
ไมตรีก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ขัดแย้งอะไรกัน
ครับผมจะถามลุงเล็กว่า ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาหลายปีเนาะถือว่าเป็นบุคคลที่ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านนี้ อยากจะแนะนำให้กับสมาชิกผู้ไกล่เกลี่ยรุ่นหลังที่จะปฏิบัติตามพรบ2562หรือว่าจะใช้การไกล่เกลี่ยตามแบบเดิมในฐานะลุงเล็กเป็นในส่วนเนี้ยลุงเล็กจะแนะนำสมาชิกยังไงครับผมเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ย
ผมจะแลกเปลี่ยน รู้ร่วมกับ สมาชิกเครือข่าย ของศูนย์ไกล่เกลี่ยระงับวิพาท
ครับ
ทั่วประเทศว่า ถ้าหากเราจะนำพรบฉบับใหม่พรบฉบับไกล่เกลี่ย62มาใช้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นผลในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ ครับ
ที่สำคัญคนที่มาไกล่เกลี่ยกับเรามักเป็นคนในชุมชน ไม่ใช่ว่าคนต่างจังหวัดอะไรเลย แม้เป็นต่างจังหวัดเขาก็อยู่ในอำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันแล้วเชิญเราไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
ครับ
ดังนั้นคนส่วนใหญ่ที่มาไกล่เกลี่ยจึงเป็น ญาติกันพี่น้องกัน เคยไปมาสู่กันเคยค้าขายร่วมกัน จึงอยากจะให้ท่านในพิจารณา อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับลองใช้ ตามท่านไกล่เกลี่ยแบบเก่าๆจะดีไหม ถ้าไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆเขาไม่ยอมจริงๆเขาหลบหน้าบ่ายเบี่ยงจริงท่านค่อยเชิญเข้ามารอบสองค่อย ใช้ราชบัญญัติฉบับ62ครับ อันนี้คือ ข้อคิดเห็นของส่วนตัวของผมนะ เพราะผมมองว่า อันนี้ผมมองว่านะในมุมมองของผมว่าการไกล่เกลี่ยแบบพรบ62นั้นมันมีทั้ง
ครับผม
มันเป็นดาบสองคมมีทั้งโทษและประโยชน์
ครับ
โทษก็คือ ถ้าเกิดไม่ปฏิบัติตาม แน่นอนครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปถึงศาล แล้วที่อะไรเกิดขึ้นมันก็ยาวไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาสุดท้ายทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ
ขัดแย้งกัน คนในชุมชนไม่สามัคคีกัน มันก็จะกลายเป็นเรียกกันว่า น้ำผึ้งหยดเดียวจากคู่นี้ทะเลาะกันลามไปถึงตระกูลถือญาติ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งติดตารางถูกยึดทรัพย์ขายทอดตลาด อะไรเป็นยังไงครับมันไม่ดี ดังนั้นผมว่า ชื่อมันก็บอกไก่เกลี่ยอยู่แล้วก็คือไก่เกลี่ยออมชอมกัน
ครับ ครับ
อยากให้ใช้พระราชบัญญัติฉบับใหม่ดูก่อน ถ้าพระราชบัญญัติเก่าดูก่อน ถ้าเก่าแล้วปรากฏว่า ถ้าเก่าแล้วมัน ไม่เป็นผลเราก็ค่อยเรียกเชิญมา ว่าในพระราชบัญญัติฉบับใหม่ครับ
ก็ถือเป็นนะครับ
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับผม ใช้จากเริ่มจากไม้อ่อนนะขยับขึ้นไปเรื่อยตามสถานการณ์
จะเห็นแก่เงิน คือพูดง่ายๆว่าชุมชนเรา
ครับ
ขอโทษนะไม่ใช่ชุมชนผู้ไกล่เกลี่ยครับ
ครับครับผม
ขอความนะอย่าเห็นแก่เงินไม่ใช่ว่าอยากได้หน้าอยากได้เงิน เราเป็นจิตอาสานะครับจิตอาสาเราเนี่ย
ครับ
ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คนรักกันกลมเกลียวกันไกล่เกลี่ย
ครับ
ยุติกัน
ครับ
เราไม่ได้คำนึงถึง ค่าตอบแทนเพราะปกติ เราก็ไกล่เกลี่ยกันมาอยู่แล้วไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีเราไม่มีค่าตอบแทนเราก็อยู่ได้ เพียงแต่ว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มาเสริมเท่านั้นเอง
ครับ
มาเสริมให้ มันมีประสิทธิผลภาพเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
ครับผม
นี่ความเห็นของผมอีกนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอาความเห็นส่วนตัวมา เส่งนิดหนึ่งนะครับว่า การใช้กฎหมาย ถ้าแข็งเกินไป อันตรายครับ
ครับ
ถ้าใช้กฎหมายแล้วอ่อนเกินไปก็ไม่ดี
ครับ
แต่ถ้าชุมชนใช้บริบทแบบชุมชน คุยกันแบบชุมชนไกล่เกลี่ยแบบชุมชนเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับ
ครับผม
นี่คือความเป็นส่วนตัว ขอโทษ
อากาศเป็นไงบ้างครับลุงที่ตอนนั้น ชัยภูมิ
เย็นนะครับอากาศเย็นผมเองก็
อ๋อ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพอากาศเย็นนี้
ครับผม
เป็นหวัด
ครับอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะครับผม
ขอโทษอีก นักไกล่เกลี่ยในประเทศไทยเนี่ยเยอะเหลือเกิน
ครับ
ทั้ง สมัครเล่นนักตัวจริง
ครับ
อย่าให้ข้อคิดว่า
<chuckles>
เมื่อเราเป็นนักไกล่เกลี่ย สิ่งต้องคำนึงอันดับแรกก็คือ เราเป็นจิตอาสา
ครับ
เราไม่ได้ต้องการผลตอบแทน
ครับ
ผลตอบแทน เป็นผลพลอยได้ที่ ทางรัฐสนับสนุนเท่านั้น
ครับ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับ
นะครับ สิ่งที่ท่านได้ก็คือความสุขใจ การยอมรับจากคนในชุมชน และชุมชนก็รักใคร่กลมเกลียวกันสามัคคีกัน
ครับผม
แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ครับมีแค่นี้ครับผม
เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เป็นการเปิดประตูสู่ความสมานฉันท์ให้คนในชุมชนอย่างดียิ่งแล้วก็ที่สำคัญคือผู้ไกล่เกลี่ยเองแล้วก็คู่กรณี ได้มีความรักแบบพี่แบบน้องก็อยู่กันตลอดไป สุดท้ายลุงเล็กจะมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมกับเพื่อนๆพี่น้องผู้ไกล่เกลี่ยไหมครับท้ายนี้
มีแค่เท่าที่ผมพูดนั่นแหละครับผม
ครับผมครับผมท่านผู้ชมครับก็ท่านผู้ชมก็คงจะกระจ่างกับคุณภานุมาศองค์วงศ์ไอศูรย์ประธานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท บนวังชมพูอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิก็พบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงเล็กครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม